ครับเราจะมาดูที่แปลงกอยญ้านะฮะพกไล่สามงานที่ที่พกตารางวาได้ละสองล้านแปดนะครับท,ที่แปลงนี้เลยนะครับครับเรามาดูเส้นทางการมาที่ดินนะครับก็เริ่มจากมาจากวัดกอยย้านะฮะถนนเส้นนี้เป็นถนนจากวัดกอยญ้าถนนกอยญ้านี่ก็จะมีบ้านคนมากมายในห้องแถวแล้วก็ร้านค้า เต็ไมไปด้วยสองฟังเลยนะครับ พอเรามาถึงปั๊มปตทกอไชชาอีกสักสองร้อยเมตรก็จะถึงทางแยกนะครับเลี้ยวขวาเข้าไป เรเห็นป้ายนี่ก็เลี้ยวขวาเข้าซอยนี่นะฮะไปเข้าหมู่บ้านในภาษาวิวนะครับถนนก็สะดวกสบายดี พอตรงเข้ามาถึงบริษัทเคอร์เฟอร์แล้วเราก็จะเจอทางเลี้ยวขวานะครับเราก็จะเลี้ยวขวาทางหมู่บา <marine> ้านคาซาวิวทางเข้าทำถนนคอนรีนนะครับกว้าง8เมตรก็สะดวกสบายจากเดิมนะครับ พอเราเข้ามาในซอยประมาณ400เมตรนะฮะเราก็จะถึงที่ดินที่จะขายนะครับก็เนื้อที่ทั้งหมดก่อ6ไร่3งาน46ตารางวานะครับถนนทำมึงเสร็จนะครับถนนกว้าง8เมตรหลาดคอนกรีตถึงเสร็จอยู่หลังมู่บานทาซาวิวนะครับเกาเยาชาพื้นที่ทั้งหมดก็ จีไม่ต่ำนะฮะจีสูงอย,อยู่ตาอยู่คาขึ้นนะฮะใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับหลายละสองล้านแปดอาจจะลงทุนได้หลายอย่างทางถนนสะดวกสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ